สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้นะครับผมมีประแจ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาแบบ ถ่ายเพื่อนๆดูนะ เป็นประแจที่ คุณภาพสูงเหมือนกันนะครับ ก็คือ Wera นะครับ เป็นรุ่นของ joker นะครับ ก็จะมีทั้งนี่ปากตายสองด้านนะครับ มี แหวนข้างปากตายแบบฟรีได้ อันนี้เป็นแบบสวิตช์นะครับ คือสับไปสับมาฟรีซ้ายฟรีขวาได้นะครับ กับแบบ เอ่อแหวนแหวนข้างปากตายแบบเรียบนะครับ อันนี้อันนี้มันจะเอียง อ่าสิบห้าองศามั้งผมไม่แน่ใจนะลืม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบตัวเรียบนะครับ แต่ที่ผมจะมาถ่ายก็คือเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นที่แบบเรียบนะครับ แล้วก็ใช้สับด้านเอานะ ตัวสวิตช์ผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าผมมีชุด snap on อยู่แล้วนะครับ คือซื้อมามันก็จะซ้ำกันแล้วมันจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือว่าถ้าถ้าเป็นแบบแบบนี้แบบรุ่นนี้นะครับ ผมเก็บเป็น snap on ไปแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่ เอามาเป็นตัวอย่างให้ดู นะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเรียบนะครับ ซึ่ง snap on ผมไม่มีนะ รุ่นเรียบ ก็คือ ผมเก็บเป็น ของ Wera แทนนะครับ ใครจะอ่าน Wera หรือ Wera ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อของเยอรมันนะครับ เป็นของเยอรมันเลยนะครับ แต่ผลิตที่เช็คนะครับ ฐานการผลิตอยู่ที่เช็คนะครับ ควบคุมโดย Wera นะครับอ่า นี่จะเป็น joker หกพัน นะครับ นี่ที่ผมเลือกเบอร์สิบเจ็ดมาโชว์ก็คือเพราะว่ามันเป็นแถบสีแดงนะ ผมชอบสีแดงนะครับ ตัววัสดุนะครับ นี่ให้ดูก่อน นะครับ ตรงนี้จะเป็น น็อตแฉกยาวนะ ประกบสามารถเปลี่ยนอะไรได้นะครับ มีอะไรเปลี่ยน นี่ นะครับให้ดู นะเขาจะมีลูกศร ให้ดูว่า หมุนไปทางไหนนะครับ แล้วกลับด้านกันก็จะหมุนอีกทางหนึ่งคือแหวนอันเนี้ย มันจะต้องสลับฝั่งกันใช้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบนๆนะ จะใช้ สลับง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้สลับไม่ได้นะ มันเอียง นะครับ อ่า ให้ดูงาน วัสดุ <laughs> ไม่ใช่วัสลีน วัสดุ <laughs> นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านนี้อ่าจะเซาะร่องด้วยนะครับ เห็นไหม ความพิเศษของ Wera นะครับ joker ก็คือ ด้านนี้นะครับ เราสามารถจะเอาสกรูนะครับ ใส่เข้ามานะครับ มาวางได้นะครับ ผมไม่มีสกรูเบอร์สิบเจ็ดว่ะ เหมือนผมจะไม่มีว่ะ เออไม่มีสกรูตัวอย่างอะเพื่อนๆ ขอโทษทีนะครับ ไม่มีสกรูจริงๆ เออ เอาไปว่าถ้าเราเอา สกรูใส่นะครับ มันจะช้อนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งสกรูบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมตรงนี้เห็นปะ สกรูมันจะวางอยู่บนนี้แล้วเข้าไปขันในที่แคบได้นะครับ โดยที่สกรูไม่ตกนะครับ เราเสียบปุ๊บแล้วเราก็เอาเข้าไปใส่แล้วเราก็ขันได้เลย นะครับ อ่าเป็นข้อดีของเขานะครับ แล้วก็เหลี่ยมสันเนี่ยตรงนี้มีเยอะมากนะครับ ก็ช่วยให้การ ขันในที่แคบนะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นปากตรงเพื่อนๆสังเกตอ่ะอย่าง Snap on เป็นปากโค้งเห็นไหมครับ ปากโค้งเนี่ยพอเข้าไปพื้นที่แคบเนี่ย มันจะพื้นที่ไขมันจะน้อยนะครับ องศาไขมันจะน้อยเนี่ยสมมุติเราเข้าไปขันเนี่ย ปุ๊บนะครับเนี่ยไอ้ที่ที่ใส่มันจะน้อยนะครับ มันต้องเอียงอ่ะเอียงเพื่อเข้ามุมใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ต้องครับ ตัวนี้สอดเข้าไปตรงๆนะครับจึ๊บ แล้วก็ขันแล้วก็แหย่ตรงขันแหย่ตรงขันนะครับ คือคือการขันน่ะมันจะจับมันจะจับเหลี่ยมได้เยอะกว่านะครับ เพราะมันเป็นปากตรง นะครับ จะเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วได้เลยนะครับ อ่าข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันไปนะ ส่วน ส่วนฟันทางนี้นะครับ อ่าฟันทางนี้เพื่อนๆจะเห็นฟันทางนี้เห็นไหม อ่า มันจะเป็น ฟันแบบพิเศษนะครับทำให้แบบ เกาะน็อตได้ได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยเกาะน็อตได้ดีขึ้นนะ เวลาเราขัน ที่โค้งที่แคบนะครับ มันจะ มี มีมุมเยอะมีมุมในการจับหัวน็อตเยอะมากนะครับทำให้แบบ น็อตมันขันได้ดีขึ้นนะครับ เวลาถอดน็อตก็ถอดได้ง่ายขึ้นนะบางทีน็อตมันไม่ออกอะนะครับ มันจะมีฟันพวกนี้ช่วยจับนะครับ ของ Snap On ก็จะมีของ Snap On เขาเรียกว่า Flat Drive มั้งผมจำไม่ได้นะ เทคโนโลยีเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือจับน็อตที่หัวเสียขันได้นะครับ อ่า มาดู Wera ต่อนะ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้เปลี่ยนได้นะไอ้ดำๆอ่ะผมผมแจ้งแล้วนะ เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง ของ Wera นะ เดี๋ยวผมให้ฟังนะครับ เสียงค่อนข้างนิ่มนะ เสียงนิ่มเลยนะครับ เสียงนิ่มมาก ถ้าใครดูคลิป Snap On แล้วก็ลองฟังกันดู นะครับ ผมหมุนให้ดู นะครับ มันจะหมุนได้ทางทางลูกศรทางเดียวนะครับ ต้องกลับด้านเอา เนี่ย นะครับ ตัวตัวฟันอ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวฟัน นะ นะครับโอ้ฟันค่อนข้างสวยเลย คือมันจะไม่แหลมนะมันจะเป็นมนมนโค้งๆนะครับ มุม แน่นๆเลยนะ เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะ นะ ก็ ประแจพวกนี้ fitting มันจะดีมากๆเลยครับคือโอกาสที่เจอน็อตแน่นๆแล้วหัวจะรูดอะคือต่ำมากนะครับ ถ้าเป็น อาซาฮิอะ ตรงนี้มันบางก็จริงนะครับมันบางก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเจอน็อตแน่นๆน่ะน็อตน็อตมันออกนะครับแต่มันมีโอกาสหัว หัวหัวมีรอยนะครับหัวมีรอย คือมันก็มันก็ดีในราคาของมันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันหัวน็อตมันจะมีรอยอ่ะผมเป็นคนทำงานเนี้ยแบบเอออย่าง อย่าง อูเนียเนี่ยนะครับมันก็จะคมนะครับคือ เนี่ยหัวมันจะดีอ่ะจับด้านโค้งอ่ะ คือถ้าถ้าน็อตออกแน่นมากๆอ่ะยังไงก็ออกครับแต่ว่าอาจจะอาจจะมีรอยจับตรงกลางน็อตนะครับคือมันมันต้องจับแรงมาก คือน็อตมันแน่นนะครับ แต่พวกนี้ยังไงก็ออกน็อตไม่รูดแน่นอนนะครับมันจับมันจับได้มั่นมากๆเลย นะครับใครชอบก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับเวล่านะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาที่ฟรีไม่ได้มันก็จะดูหน้าตาแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าฟรีไม่ได้แต่มันไม่ค่อยสวยนะ ผมก็เลยเลือกเก็บเป็นแบบเอียงเป็น snap on นะครับแล้วก็แบบตรงเป็น เวล่านะครับ แล้วก็มันจะมี บางแบบนะที่เป็นแบบพับพับแหวนได้นะครับเดี๋ยว ผมจะเอามาถ่ายให้ดูนะผมเก็บยี่ห้ออื่นเป็นเป็นแหวนแหวนวงนี้แหละแหวนฟรีแต่พับหัว สามร้อยเอ้ยเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบได้นะครับ แล้วก็มีมีแหวนแบบนี้แต่เป็นเป็นแหวนบล็อกนะครับเป็นลูกบล็อกเป็นหางนะครับผมเก็บ หลายชุดอยู่นะครับหลายแบรนด์อยู่เดี๋ยวว่างๆจะเอามาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับด้วยเวล่านะครับวัสดุเนียบๆจากเยอรมันนะครับคุณภาพสูงนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ